เดี๋ยววันนี้มารีวิวรีโมทอีกตัวหนึ่งนะครับ nanlite ครับ อ้าวกดผิดปุ่ม สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Drunk Story ครับ วันนี้นะครับผมมารีวิวเจ้าตัวรีโมทของ nanlite นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นอ่า WS-RC-C2 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สามารถควบคุมไฟทั้งหมดได้ของ nanlite เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตระกูล Forza ตระกูล เอฟ เอส หรือว่าจะเป็นพวก Pavotube เองนะครับ เจ้าตัวนี้ก็สามารถควบคุมไฟได้นะ ซึ่งในวันนี้ที่ผมเอามาใช้นะครับ ก็คือใช้กับเจ้าตัวของ Forza หกสิบ ที่ผมเคยมีแล้ว หนึ่ง ตัวนะครับ มีคลิปรีวิวแล้วด้วย สามารถกดเข้าไปดูได้ที่มุมตรงนี้เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวกันนะครับ ไปดูในส่วนของ Unbox แล้วก็การใช้งานกันก่อนนะครับ ว่าใช้งานเป็นยังไงครับไป และนี่ก็คือตัวรีโมทจากทาง nanlite ครับ ถ้ามีสติกเกอร์ ซี โอ บี เนี่ยก็คือจะรับประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับ ในกล่องเขาก็จะมีตัวรีโมทมาให้อย่างเดียวเลยครับ นอกจากนี้ยังมีแถมสายคล้องข้อมือมาให้ด้วยครับ ตัวของถ่านเขาก็จะใช้เป็นถ่านนาฬิกานะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ครับตัวรีโมทนะครับ เวลาที่เราจะใช้งานเนี่ย เราจะต้องทำการเปิดตัวของไฟไว้ก่อนนะครับ จึงจะสามารถเชื่อมต่อรีโมทได้นะครับ โดยวิธีการเชื่อมต่อไฟกับรีโมทก็คือให้เราตั้งค่า Channel ให้ตรงกันนะครับ อย่างเช่นตัวไฟเนี่ยให้ตั้งค่า Channel ไว้ที่ Channel หนึ่งนะครับ หรือแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ ส่วนรีโมทเนี่ยก็จะต้องตั้งค่า Channel ให้เหมือนกันนะครับ อย่างผมตั้งไฟไว้ที่ หนึ่ง ก็จะต้องตั้งค่า Channel ไว้ที่ หนึ่ง เหมือนกันนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถควบคุมไฟผ่านตัวของรีโมทได้แล้วครับ อย่างที่ผมเคยรีวิวรีโมทของเจ้าตัวอ่า Godox ตัวนี้ไปแล้วนะครับว่ารีโมทเนี่ยมันมีส่วนช่วยที่ทำให้งานของเราเนี่ยทำงานได้ง่ายมากขึ้นมากๆเลยแบบมากๆจริงๆนะครับ ก็ตอนแรกผมซื้อของอุ้ยตอนแรกผมซื้อรีโมทของ Godox มาเนาะเอามาใช้กับไฟนะครับ แล้วผมรู้สึกชอบมากๆ ก็เลยไปจัดของ nanlite มาอีกตัวนะครับ เพราะว่าผมมีไฟของ Godox หนึ่งตัว แล้วก็ nanlite หนึ่งตัวนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ถ้าเกิดใครที่มีไฟ nanlite นะครับ ก็อยากจะให้ซื้อของ nanlite ไปเลย หรือว่าถ้าเกิดซื้อของ Godox ก็อยากจะให้ใช้ของ Godox ไปเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมีรีโมทหลายตัวนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นของ nanlite เนี่ย ข้อดีของมันนะครับก็คือรีโมทตัวเดียวเนี่ยสามารถควบคุมได้แทบจะทุกไฟเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Forza เอฟ เอส อะไรเงี้ย คือมันสามารถควบคุมได้ทุกอันเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของข้อดีข้อเสียสำหรับเจ้าตัวรีโมทตัวนี้กันเลยแล้วกันนะครับผม ข้อดีข้อแรกก็คือเรื่องของการทำงานนะครับ มันสามารถทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว Channel ที่เขามีมาให้เนี่ยมีสูงสุดถึง สิบสอง Channel นะครับ ก็คือเราสามารถควบคุมไฟได้ทั้งหมด สิบสอง ช่องเลยทีเดียวนะครับ เอาไฟ หนึ่ง ตัวไปไว้ในช่อง หนึ่ง หรือว่าจะเอาไฟทั้ง สิบสอง ตัวไปไว้ในช่อง หนึ่ง หรือจะเอาไฟ สิบสอง ตัวมาแยกเป็นแต่ละช่องแต่ละช่องเพื่อทำการปรับเปลี่ยนแต่ละตัวก็สามารถทำได้นะครับรีโมทตัวนี้สามารถควบคุมได้ทั้งหมด สิบสอง ไฟ สิบสอง ตัวเลยนะครับ เรียกว่าเป็น สิบสอง ช่องแล้วกัน เพราะว่าใน หนึ่ง ช่องเนี่ยมันสามารถใส่ได้หลายตัวเนาะไม่งงกันเนาะข้อดีก็ประมาณนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของข้อเสียกันดีกว่านะครับ ข้อเสียที่ผมเห็นอย่างแรกเลยก็คืออ่าราคาค่อนข้างแอบแรงไปนิดนึงนะครับอ่าถ้าเทียบกับตัวของ Godox ตัวนี้นะครับ แต่ก็เข้าใจได้ว่าตัวของ nanlite เนี่ยมันสามารถใช้งานได้กับไฟหลาย ๆ ตัวเนาะ คือซื้ออันเดียวเนี่ยคุ้มเลยนะครับ ส่วน Godox เนี่ยมันก็ต้องซื้อรุ่นนู้นแยกรุ่นนี้แยกอีกนะครับ เพราะว่าเขาทำมาหลายรุ่นอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือข้อเสียที่ผมรู้สึกว่าราคามันแอบแรงไปนิดนึงนะครับ ด้วยความที่มันเป็นแค่รีโมทด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนข้อสองนะครับก็ตัวของรีโมทเนี่ยไม่มีหน้าจอแสดงผลเหมือนกับของ Godox นะครับทำให้เราไม่สามารถรู้ได้เลยครับว่าตอนนี้เราใช้กำลังไฟอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เราจะต้องทำการ เดาเอาเองนะครับว่า <laughs> ไฟ ไฟประมาณไหนที่เราโอเคนะครับนี่ครับคือคือเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าตอนนี้เราใช้กำลังไฟที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับถามว่ามันเป็นข้อเสียไหมถ้าคนไม่ซีเรียสก็คือไม่เป็นข้อเสียนะครับแต่สำหรับผมมองว่ามันเป็นข้อเสียนิดนึงเพราะว่าผมค่อนข้างเป๊ะเรื่องกำลังไฟนิดนึงคือชอบแบบว่าให้มันแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดมันเป็นแบบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองนี่จะรู้สึกแบบจั๊กจี้นิดนึงแต่ก็เรื่องนี้ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับคนที่แบบว่ามองแล้วก็รู้นะครับว่าต้องการใช้กำลังไฟประมาณไหนสมมติผมอยากได้ไฟที่มันมืดๆหน่อยก็ก็รู้สึกว่าอ่ะถ้าเกิดประมาณนี้โอเคก็คือโอเคแล้วนะครับไม่ต้องสนเรื่องเปอร์เซ็นต์ของกำลังไฟก็สามารถใช้งานเจ้ารีโมทตัวนี้ได้แบบไม่คิดอะไรมากนะครับแต่ของผมก็รู้สึกว่ามันจะกระจี้นิดนึงเนาะก็ขอให้เป็นข้อเสียแล้วกันนะครับแต่เป็นข้อเสียแบบเล็กๆเล็กๆพอไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากอะไรประมาณนี้นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัวรีโมทของ nanlite รุ่น ดับเบิลยู ซี เอ่อ ดับเบิลยู เอส อาร์ ซี ซี สอง นะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับเข้าไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับในส่วนของเอฟเฟกต์อื่นๆเนี่ยผมยังไม่ได้ลองเล่นเนอะเพราะว่าตัวของ nanlite เนี่ยผมมีเพียงแค่ Forza หกสิบ นะครับซึ่งเป็นตัวแบบ ห้าพันหกร้อย เคลวินด้วยไม่ได้สามารถปรับ bicolor หรือว่าปรับ อาร์ จี บี ได้นะครับก็เลยไม่รู้ว่าจะลองอะไรให้ทุกคนดูนะครับมันก็รีโมทตัวนี้ก็สามารถทำได้แค่อ่าเปิดปิดไฟ นี่ กับ dim ไฟนะครับว่าให้มันเป็นแบบเปอร์เซ็นต์น้อยเปอร์เซ็นต์เยอะอะไรแค่นี้เองนะครับแต่แค่นี้ก็คือสำหรับผมคือมันแบบ complete แล้วอ่ะมันแบบคือใช้งานได้ง่ายแล้วคือผมมานั่งแค่นี้แล้วผมก็นั่งจัดไฟแบบ ไม่ต้องเดินไปหลังหลังหลังไฟอ่ะเพราะว่าปกติเวลาผมจะจัดไฟก็คือผมจะต้องเดินไปที่หลังไฟทีนึงจัดทีนึงมานั่งทีนึงอะไรเงี้ยตัวนี้มันก็คือแบบเหมาะสำหรับคนที่ทำงานคนเดียวมากๆเลยนะครับก็พวกรีโมททั้งหลายแหล่นะครับไม่ว่าจะเป็น Godox หรือว่า nanlite เองนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับไปลองใช้งานดูนะครับสำหรับใครที่ใช้ nanlite อยู่แล้วนะครับจัดไปครับตัวนี้ต้องมีเลยครับผมแล้วถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Drunk Story นะครับเรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆนะครับถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบกล้องหรือว่า gadget หรือว่าชอบรีวิวอะไรแบบนี้นะครับสามารถกดเข้าไปที่ช่องผมนะครับจะมี playlist มีหมวดหมู่สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับผมเคยรีวิวอุปกรณ์หลายๆอย่างไปแล้วแหละก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ